คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสงนะครับ พี่มิ้ง Comtoday ประจำวันจันทร์นะครับ เช่นเคยวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นกับข่าวสารดีๆ ที่นำมาฝากกันประจำทุกสัปดาห์เช่นเคยนะครับ โดยเนื้อหาข่าวสารทั้งหมดนะครับ เป็นการนำมาจากเว็บไซต์หลักๆเลยก็คือตัว techhub dot in dot th กับเว็บไซต์ commuttthailand dot com นั่นเองนะครับ หัวข้อที่เราจะเริ่มต้นกันวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของเทคนิคใหม่จับตา Voice Filter ฝึก เอ ไอ ให้ <coughs> ปลอมเสียงคน นะขออภัยไหมกะแอมกันตั้งแต่ต้นรายการเลยนะครับ พี่มีคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักเทคโนโลยี Deepfakes กันบ้างนะครับ โดยจะเน้นไปเรื่องของการปลอมหน้าใครก็ได้ใส่ไปในวิดีโอที่เราต้องการ โดยตอนนี้นะครับ Deepfakes นะฮะนั้นได้รับความนิยมในวงการหนังผู้ใหญ่หรือหนังหนังหนัง X ละกันเรียกว่าอย่างนี้ละกันมากๆนะครับ ล่าสุดนะครับได้มีการคิดค้น voice dot เอ ไอ หรือว่า voice filter นะ voice filter ที่ใช้หรือที่ให้เราสามารถใช้เลียนแบบเสียงใครก็ได้แบบ real time ทั้งเรื่องของน้ำเสียง สำเนียง แม้คนสร้างจะบอกว่ามันจะมีประโยชน์อย่างมาก แต่สังคมส่วนใหญ่ก็มีความกังวลว่ามันจะสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อสังคมเช่นกันนะครับ ประโยชน์ที่สร้างอ้างถึง ประโยชน์ที่ผู้สร้างอ้างถึงคือเรื่องของการลดอคติในการให้บริการต่างๆ เช่น call center เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับว่าประเทศในแถบยุโรปปัจจุบันเนี่ยมีคนแถบเอเชียเข้าไปทำงานกันเยอะมากนะฮะ แม้จะพูดภาษาอังกฤษแต่สำเนียงที่ฝึกก็ยังเป็นสำเนียงแบบเอเชีย มันก็คือมันฝึกได้ยากเนาะเรื่องสำเนียง หากมีการโทรเข้ามาเพื่อรับบริการและ call center ไม่ได้ใช้ คือคนที่โทรเข้าไปเนี่ยไม่ได้ใช้สำเนียงแบบอเมริกันหรือสำเนียงที่คุ้นหูเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดอคติ ตั้งแต่เริ่มก็ได้นะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าเทคโนโลยีย่อมมีผล หรือต้องย่อมมีเหรียญอยู่สองด้านเสมอนะฮะ สแกมเมอร์เนี่ยเขาบอกว่าสแกมเมอร์เนี่ย หรือว่าผู้ก่อการร้ายที่ลักลอบหรือขโมยข้อมูลเนี่ยอาจใช้มันเพื่อฉ้อโกงได้มากขึ้นเช่นสแกมเมอร์เนี่ยอาจจะแปลงเสียงแล้วโทรหาแม่เราเพื่อขอยืมเงิน แน่นอนนะครับว่าพอเป็นเสียงของเราคุณแม่ก็อาจจะไม่ได้สงสัยอะไรหรือปลอมเป็นเสียงหัวหน้าโทรมาหาลูกน้องเพื่อให้ดำเนินการอะไรสักอย่างสั่งการที่อาจจะมีผลเสียกับบริษัท แม้กระทั่งใช้เลียนเสียงเป็นเจ้าของบ้านเพื่อปลดล็อกประตูและเข้าไปขโมยของ อันนี้เขาบอกว่าในกรณีที่บ้านนั้นใช้คำสั่งเสียงในการสั่งงานได้หรือเป็น ไอ โอ ที สำหรับการใช้งานนะครับเราต้องเปิดเสียงจริงๆให้ เอ ไอ ฟังได้ระยะเวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที เพียงเท่านี้นะครับ เอ ไอ ก็จะสามารถเปลี่ยนเสียงเราไปเป็นคนคนนั้นได้เลยนะครับ ในขั้นต้นนะครับ voice dot เอ ไอ จะเริ่มต้นใช้ งานผ่าน Discord และก็ Zoom แต่เขายังไม่ได้บอกเวลาที่แน่ชัดในการเปิดตัวนะครับ ลองคิดเล่นๆกันนะครับว่าถ้าเราสามารถเลียนแบบเสียงของใครก็ได้ เราจะใช้มันไปทำอะไรให้เกิดประโยชน์บ้าง เออ อันนี้เป็นคำถามที่น่าคิดนะครับ ลองคิดกันดู เปลี่ยนมาที่ข่าวต่อไปครับ อันนี้ข่าวคนละแนวเลยนะครับ เปิดตัว Starbucks Odyssey นะ Odyssey สะสมสแตมป์ Reward แบบดิจิตอล แม้ช่วงนี้นะครับ กระแส เอ็น เอฟ ที จะไม่ได้ปังเหมือนเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ แต่ก็มีแบรนด์ดังบางรายนะครับ ที่เห็นข้อดีของเทคโนโลยีนี้นะครับ ล่าสุดนะครับ Starbucks ประกาศจับมือกับ Polygon เปิดตัว Starbucks Odyssey บริการสะสมสแตมป์ในรูปแบบดิจิทัล หรือว่า เอ็น เอฟ ที สำหรับสมาชิก Reward โดยเฉพาะนะครับ จากแต้มสะสมที่มักจะเป็นตัวเลขหรือสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง คราวนี้นะครับก็จะเป็นงาน เอ็น เอฟ ที ที่เปิดให้ซื้อขายระหว่างกันได้ ทาง Starbucks ก็จะมีสแตมป์ เอ็น เอฟ ที แบบ Limited เปิดขายกันด้วยด้วยฮะตรงนี้สำหรับใครที่อยากจะข้ามขั้นตอนการสะสมแต้มปกติ ทั้งนี้นะครับรายได้ส่วนหนึ่งจากการขายสแตมป์ เอ็น เอฟ ที แบบ Limited นี้นะครับ ทางแบรนด์เนี่ยนำไปบริจาคเพื่อสนับสนุนกิจกรรมที่สำคัญให้กับพันธมิตรของ Starbucks และก็สมาชิก Starbucks Reward ด้วยนะครับ ตัว เอ็น เอฟ ที ของ Odyssey นี้เนี่ยครับจะมีค่าคะแนนตามความยาก และมีการชูด้วยนะครับว่าทั้งหมดเป็นผลงานศิลปะของ Starbucks ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งนอกจากใช้สะสมแล้วนะครับ ยังสามารถนำไปแลกการเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษของทาง Starbucks เพิ่มเติมได้อีก เช่น เรียนการชงเอสเปรสโซ่มาตินี่นะฮะ ร่วมกิจกรรม Starbucks Reserve นะหรือว่ากิจกรรมชุดใหญ่บางอย่างที่เป็นทริปไปยังฟาร์มกาแฟไม่ใช่ฟาร์มสินะต้องไร่กาแฟ Starbucks Hesi Erisa ที่คอสตาริกาโอ้โหอันนี้ เป็นเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆนะฮะเพราะว่ารองประธานบริหารของ Starbucks เผยว่า Starbucks Odyssey เนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับ Third Place เพื่อพบปะลูกค้ากับร้านไม่ว่าจะอยู่ที่ใดระหว่างเดินทางหรือว่าทางออนไลน์อีกทั้ง Starbucks ก็มีแผนสร้างชุมชน Third Place แบบดิจิทัลที่เข้าไปได้หรือเข้าผ่านถึงเข้าเข้าผ่านไปถึงได้เนี่ยผ่านเทคโนโลยีเว็บสามซึ่ง Starbucks Reward และพันธมิตรสามารถเชื่อมต่อผ่านประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็รวมตัวกันด้วยความรักในกาแฟนั่นเองนะครับปิดท้ายตรงนี้นั่นเองนะครับ ท้ายนี้นะฮะ Starbucks เขาบอกว่าใครที่สนใจเนี่ยสามารถลงชื่อเข้าใช้ใน wallet dot starbucks มี s นะฮะ .com จากนั้นก็จะมีคำเชิญส่งไปภายในช่วงปลายปีนี้ ใครอยากลองสัมผัสงาน เอ็น เอฟ ที จากแบรนด์กาแฟชื่อดังก่อนใครก็ลองไปลงทะเบียนดูกันได้นะครับเพราะว่าอันนี้ลงได้จากทั่วโลกเลยไม่มีการปิดกั้นนะครับพี่มิ้งก็เป็นคนหนึ่งไม่ดื่มกาแฟนะครับแต่ว่าเป็นคนที่ชอบสะสมของพรีเมียมของ Starbucks ไม่ว่าจะเป็นกระบอกน้ำกระเป๋า ไม่รู้สะสมทำไมแต่มันก็เป็นความสุขทางใจเพราะรู้สึกอย่างหนึ่งนะครับว่าดีไซน์และคุณภาพของของพรีเมียมของ Starbucks นั้นดีจริงๆนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ชัดกว่าเดิมนะครับฟีเจอร์ใหม่ของ Android สิบสาม ลดเสียงรบกวนเวลาโทร ไม่นานมานี้นะครับ Google ได้เปิดตัว Android สิบสาม ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่โดยมาพร้อมกับฟีเจอร์มากมายนะครับและหนึ่งในการ เพิ่มตรงนี้นะก็มีเรื่องของการตัดเสียงระหว่างการโทรหรือว่า clear background noise ก็คือระหว่างที่เราโทรเนี่ยเกิดมันมีเสียงรบกวนเนี่ยมันก็จะตัดออกซึ่งจะทำให้การโทรมีเสียงที่ใสและก็ชัดเจนขึ้นนะครับ Google กล่าวว่านะระบบนี้จะเปิดตัวใน Samsung Galaxy Asus เอช เอ็ม ดี โทรศัพท์ของ Nokia นะฮะ ไอ คิว Motorola OnePlus Oppo Realme Sharp Sony Tecno Vivo Xiaomi และอีกมากมายในช่วงปลายปีนี้นะครับ สำหรับฟีเจอร์การตัดเสียงรบกวนระหว่างการโทรเนี่ยมีคนแอบแซวว่ามันเหมือนกับใน iOS จะมีมานานแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ชี้แนะหรือไม่ชี้นำนะครับว่าอะไรดีกว่ากันสำหรับพี่มิ้งแล้วระบบไหนตอบโจทย์อันไหนดีที่สุดก็เลือกตัวนั้นแหละครับ นอกจากนี้นะครับยังมีข่าวหลุดว่านักพัฒนาได้พบโค้ดบางอย่างใน Android สิบสาม ที่บอกใบ้ว่า ในอีกไม่ช้าหรือในอีกไม่นานนี้ Google อาจจะมีการเปิดตัว Pixel ที่เป็นแบบจอพับ ซึ่งจะเป็นอีกรุ่นนะครับที่เป็นตัวเลือกให้กับผู้ใช้งานหรือผู้ซื้อว่าจะได้มีสไตล์และดีไซน์ใหม่ๆนะฮะก็ย้อนกลับไปสู่เขาเรียกคือสูงสุดคืนสู่สามัญสมัยก่อนเนี่ยโทรศัพท์ก็เป็นตรงๆถัดมาก็เป็นจอพับถัดมาก็กลับมาเป็นตรงตอนนี้กำลังจะถอยกลับไปจอพับอีกแล้วนะฮะ มาที่ข่าวถัดไปครับ Cisco โดนด้วยนะครับ Ransomware ขโมยข้อมูลเจาะ วี พี เอ็น ผ่านบัญชีพนักงาน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับมีมือดีนำข้อมูลที่ขโมยจากบริษัท Cisco ไปเผยแพร่บน Dark Web จากนั้นนะครับ Cisco จึงได้ออกมายืนยันว่าข้อมูลที่เผยแพร่นั้นเป็นข้อมูลจาก Cisco จริงซึ่งเป็นเนื้อหาเดียวกับเนื้อหาที่ Cisco เคยออกมาเตือนผู้ใช้งานก่อนหน้านี้แล้ว ย้อนกลับไปในรายงานเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับ Cisco ประกาศว่าเครือข่ายของตนถูกโจมตีใน เอ่อเขาเรียกโดนถูกโจมตีโดย Ransomware หลังจากนั้นนะครับแฮกเกอร์ก็เจาะบัญชี วี พี เอ็น ของพนักงานจากนั้นแฮกเกอร์ได้ขโมยไฟล์หลายพันไฟล์จำนวน ห้าสิบห้า กิกะไบต์โดยมีทั้งเอกสารที่ความที่เป็นความลับแผนผังด้านเทคนิคของระบบและก็ source code ต่างๆ Cisco ยืนยืนยังยืนยันนะครับว่าข้อมูลที่รั่วไหลมานี้ไม่ได้กระทบต่อธุรกิจวงเล็บอันนี้พี่มิงพูดเองนะต้องปากแข็งเข้าไว้ ซึ่งรวมถึงบริการของ Cisco ข้อมูลลูกค้าที่ละเอียดอ่อน ทรัพย์สินทางปัญญาหรือการดำเนินงานด้าน Supply Chain ครับ เพราะเนื่องจากการโจมตีนั้นถูกตรวจพบ และบล็อกก่อนที่ตัว Ransomware ตัวนี้จะสามารถเริ่มเข้ารหัสระบบได้ ทางนี้นะครับแฮกเกอร์ ตัวเนี้ยหลายคนถามว่าชื่ออะไรมันชื่อว่ายันรวงวันได้ข้อมูลได้ให้ข้อมูลกับเว็บไซต์ Dipping Computer ว่าเขาได้กระทำการเพียงคนเดียวซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซึ่งอันนี้เอ๊ะกำลังจะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนหรือเปล่าก็คงต้องพิจารณาข่าวนี้กันให้ดีนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
เช็คเองได้นะครับกทมเปิดกล้อง Real Time ซี ซี ที วี นะฮะดูสภาพจราจรและก็น้ำท่วม ฝนตกทุกวันนะครับหลายคนต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วมและรถติด ล่าสุดนะครับกทมใจดีเปิดให้ทุกคนสามารถเข้าไปเช็คสภาพจราจรและน้ำท่วมได้แบบ Real Time บนเว็บไซต์จากกล้องโทรทัศน์วงจรปิดหรือว่า ซี ซี ที วี บนเว็บที่จะคอยรายงานประชาสัมพันธ์ข่าวต่างๆให้เราได้รับรู้อย่างรวดเร็ว ที่กทมนำเทคโนโลยีจากกล้องวงจรปิดหรือ ซี ซี ที วี และก็ระบบสื่อสารเคลื่อนที่แบบดิจิตอลมาต่อยอดช่วยเช็คข้อเอ่อเช็คความปลอดภัยและก็การเดินทางเป็นศูนย์กลางประสานและก็เชื่อมโยงข้อมูลการจราจรกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในเว็บไซต์จะแสดงกล้อง เอ่อแสดงภาพจากกล้อง ซี ซี ที วี ทั่วกทม เราสามารถเลือกดูได้ทุกจุดหรือค้นหาเส้นทางได้ง่ายจากบนแผนที่สำหรับคนที่อยู่ในตัวเมืองนะครับจะสามารถเช็คจราจรได้สะดวกมาก เพราะว่ามีกล้องหลายตัวติดอยู่ตามเส้นทางหลักๆของถนนนะครับ นอกจากจะเอาไว้เช็คการจราจรแบบเรียลไทม์แล้วนะครับในเว็บจะคอยรายงานทั้งข่าวสภาพอากาศจุดเบี่ยงจราจรหรือตรงไหนมีการซ่อมถนนนะครับใครสนใจก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็ม เอ ทราฟฟิก ดอท คอม สแลช อินเด็กซ์ ดอท เอ เอส พี เอ็กซ์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ่อ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไม่ใช่เว็บ เว็บนะ dot b m a traffic t r a f f i c dot com slash index dot a s p x นะฮะ ก็ลองไปเช็คดูแต่ใจเย็นๆนะเพราะว่าคนเข้าดูเยอะระบบอาจจะล่มบ้างนะครับ ฟีเจอร์ใหม่ครับโหมดล็อก ดาวน์ใน iOS สิบหก ซ่อนตัวจาก Spyware Pegasus อัปเดต iOS สิบหก รอบนี้นะครับ Apple ไม่ลืมให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยหลังจากที่ปล่อยให้สาวกเผชิญกับ Spyware Pegasus แบบไม่ทันตั้งตัวมาก่อนหน้านี้ รัฐบาลและองค์กรทั่วโลกนะครับได้ใช้ซอฟต์แวร์ Pegasus เพื่อสอดแนมนักเคลื่อนไหวนักข่าวและก็นักการเมืองเข้าถึงข้อความบันทึกการโทรขโมยไฟล์สำคัญรวมถึงเปิดกล้องและไมโครโฟนของ iPhone เพื่อสอดแนม อัปเดตใหม่นะครับที่ปล่อยมาในรอบนี้สามารถป้องกัน iPhone จากการโจมตีของ Pegasus ได้รับแบบไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเป็นเหยื่อหรือต้องตกเป็นเหยื่อ แค่เปิดใช้โหมดล็อกดาวน์เพิ่มเติมจากซอฟต์แวร์ที่ช่วยแจ้งเตือนผู้ที่อาจจะตกเป็นเหยื่อในกรณีพ่อแม่เอ่อในกรณีที่พบว่าถูกสอดแนมที่เพิ่งถูกปล่อยมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ โหมดล็อกดาวน์นะครับเป็นระดับความปลอดภัยที่เป็นทางเลือกสูงสุดสำหรับผู้ใช้แม้จะมีเพียงไม่กี่รายนะครับที่อาจจะตกเป็นเป้าหมาย ก็ตามนะฮะโดย iOS ก็ให้ความสำคัญและจำกัดฟังก์ชันบางอย่างที่อาจเสี่ยงต่อการโจมตีตัวอย่างเช่นนะครับ สิ่งที่แนบมากับข้อความส่วนใหญ่ยกเว้นรูปภาพจะถูกบล็อกและคุณลักษณะต่างๆเช่นการแสดงตัวอย่างลิงก์จะถูกปิดใช้งาน เทคโนโลยีเว็บเช่นการ compile JavaScript เนี่ยก็จะถูกปิดใช้งานแม้แต่คุณจะแยกมันออกจากโหมดล็อกดาวน์ คำเชิญที่เข้ามาเช่นการโทรแบบ FaceTime จะถูกบล็อกหากคุณไม่เคยโทรหาบุคคลนั้นมาก่อน อัลบั้มที่แชร์ทั้งหมดนะครับในรูปภาพจะถูกลบออก และคำเชิญใหม่สำหรับการแชร์อัลบั้มจะถูกบล็อกนะครับ การเชื่อมต่อแบบมีสายระหว่าง iPhone กับคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์เสริมของคุณก็จะถูกบล็อก อ่ะ มาถึงตรงนี้ วิธีการเปิดใช้งานโหมดล็อกดาวน์บน iOS สิบหก นะครับ วิธีการก็คือไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย โหมดล็อกดาวน์ แล้วก็อ่านคำอธิบาย แตะเปิดโหมดล็อกกดเปิดแล้วก็รีสตาร์ทเครื่องเริ่มใช้งาน หลังจากที่โหมดล็อกดาวน์เปิดใช้งานนะครับ ขณะที่เข้าใช้งานพวก Safari เนี่ยจะสังเกตเห็นแบนเนอร์ Lockdown Enable หรือว่า Lockdown Ready ที่ด้านบนของหน้าจอ ซึ่งบอกว่าโหมดล็อกดาวน์นั้นเปิดอยู่ โดยนอกจาก iPhone นะครับ ในระบบปฏิบัติการ iOS สิบหก จะรองรับโหมดล็อกดาวน์แล้วนะครับ ยังไงก็ยังใครยังไงแล้วยังไงยังได้แล้วยังเอาไปใช้ได้กับ iPad โอ เอส สิบหก หรือว่า Mac โอ เอส Ventura ซึ่งคาดว่าจะปล่อยให้อัปเดตเร็วๆนี้นะครับแหมลิ้นพัวพันพันพรัวไปหมดแล้วตอนนี้นะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
Midjourney นะครับป่วนเว็บขายภาพ Shutterstock นะครับไล่ลบภาพจากฝีมือ เอ ไอ หลังจากที่คนแห่ไปทดลองสร้างภาพวาดจากข้อความด้วยเครื่องมือ เอ ไอ จนกลายเป็นกระแสทำให้ยอดผู้ใช้งานเครื่องมือ ดาว E หรือว่า Midjourney พุ่งกระฉูด ล่าสุดนะครับภาพจาก เอ ไอ จำนวนมากไปโผล่อยู่ในหน้าเว็บขายภาพชื่อดังอย่าง Shutterstock ที่น่าสนใจคือบางภาพดูเหมือนจะถูกลบไปโดยผลลัพธ์ที่ได้จากการค้นหาแท็ก Midjourney มีจำนวนลดน้อยลง ทั้งที่เว็บไม่ได้มีกฎห้ามไว้อย่างชัดเจนนะครับ หมายถึงเว็บของ Shutterstock หลายคนเชื่อว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากผู้สร้างสรรค์ผลงานบางคนที่ออกมาเคลื่อนไหวบนโซเชียล โดยเรียกร้องให้ Midjourney เนี่ย บอกว่าไอตัว DALL-E เนี่ยว่าหลอกลวงและกำลังบ่อนทำลายผลงานของครีเอเตอร์ทุกประเภท เพราะผลงานที่สร้างขึ้นมาจากอัลกอริทึมที่นำที่นำมานำงานศิลปะดั้งเดิมจากอินเทอร์เน็ตจำนวนมากมาดัดแปลง โดยไม่มีการให้เครดิตหรือค่าตอบแทนกลับคืนแก่ศิลปิน ดูเหมือนดูเหมือนนะครับว่าเรื่องนี้ยังเป็นข้อถกเถียงกันไม่เลิก ขณะที่ Shutterstock เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เปิดบริษัทย่อยที่ชื่อว่า Shutterstock dot เอ ไอ เพื่อจัดการผลงานของ Computer Vision ที่เชื่อว่าเป็นเทคโนโลยีสร้างสรรค์ภาพในอนาคต ในขณะที่ Getty Images นะครับซึ่งเป็นอีกรายหนึ่งในการเป็นเว็บขายภาพเนี่ยประกาศเลิกรับผลงานจาก เอ ไอ เช่น Stable Diffusion DALL-E ทู Midjourney โดยจะมีผลทันทีโดยภาพที่อยู่บนแพลตฟอร์มก่อนหน้านี้จะถูกลบออกทั้งหมด โดยยืนยันนะครับว่าจะไม่กระทบกับภาพ Render ทรี ดี และการสร้างภาพและแก้ไขด้วย Photoshop และ Illustrator นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ยุคนี้คนให้ความสนใจ ล่าสุดพี่มิงก็ยังได้แชร์ภาพที่เขาเอา เอาเอาเอาตัว เอ ไอ เนี่ยมาสร้างภาพลงบนขวดขวดขวดอะไรสักอย่างนะจำไม่ได้ขวดเล็กๆอ่ะซึ่งมันสวยงามมากเลยเนาะ ซึ่งวิธีการของของตัว เอ ไอ ในการสร้างภาพก็คือมันไปดึงภาพจากในอินเทอร์เน็ตทั้งหมดมาแล้วก็ทำการ mix and match อ่ะจริงๆแล้วมันเหมือนเป็น copy แต่เอามา copy แล้ว develop ในการ mix and match หลายๆชิ้น จนกลายเป็นผลงานชิ้นใหม่นะครับ จริงๆล่าสุดพี่มิงก็ อยู่ในช่วงการหัดวาดรูปการ์ตูนฮะไปเรียนออนไลน์อยู่นะฮะเรียนกับคุณสิริทางออนไลน์กะว่าจะมาวาดการ์ตูนแล้วก็เอาไปขายบน เอ็น เอฟ ที ไม่รู้จะมีคนซื้อหรือเปล่านะ <laughs> คิดเล่นๆฮะเพราะพอช่วงนี้ทำงานเยอะๆเครียดๆก็อยากจะหาอะไรที่มันรีแลกซ์มาทดแทนก็ ใครที่คิดเหมือนพี่มิงก็ลองไปหางานอดิเรก hobby ต่างๆมาลองดูก็ได้นะครับไม่เสียหายอะไรเพื่ออาจจะได้สตุ้งสตางค์มาเพิ่มในกระเป๋าของเราแบบไม่รู้ตัวก็ได้ครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ผู้ใช้ iPhone สิบสี่ Pro นะครับพบบั๊กกล้องสั่นขณะใช้งาน Apple เตรียมอัปเดต เช่นเดียวกับ iPhone รุ่นที่ผ่านๆมานะครับเพิ่งเปิดตัวหมาดๆอัปเดต iOS ไม่นาน ก็มักจะมีโอกาสเจอบั๊กได้อย่างง่ายดาย ล่าสุดนะครับพบผู้ใช้ iPhone สิบสี่ Pro พบบั๊กกล้องสั่นขณะใช้งานแอปถ่ายรูป Third Party ล่าสุดนะครับ Apple เตรียมอัปเดตแก้ไขให้แล้วนะครับ ผู้ใช้จำนวนหนึ่งเนี่ยมีการโพสต์คลิปวิดีโอที่เผยให้เห็นตัวเครื่อง iPhone สิบสี่ Pro มีอาการผิดปกติ ขณะใช้งานแอปถ่ายรูป Third Party อย่าง ไอ จี Snapchat โดยรายหนึ่งลองใช้กล้องจากแอป Snapchat นะฮะก็พบว่าตัว iPhone สิบสี่ Pro เนี่ยเกิดมีภาพสั่น ตัวโมดูลกล้องเนี่ยมีกะมีเขาเรียกมีเสียงสั่นระรัวแปลกๆตามมาด้วย หากมีเฉพาะภาพสั่นก็คงไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ แต่อาการโมดูลกล้องที่สั่นรัวแปลกๆนั้นถือว่าน่าห่วงจริงๆนะฮะ ฉะนั้นตอนนี้ใครที่ใช้ iPhone สิบสี่ Pro หรือ สิบสี่ Pro Max หรือใช้ iPhone รุ่นอื่นๆ แต่เกิดอาการ ขออภัยฮะแต่เกิดอาการนี้เหมือนกันก็คงต้องงดใช้แอปถ่ายรูปอื่นๆนอกจากแอปที่มาจาก Apple ไปก่อนนะครับ หรือแอปถ่ายรูปปกติที่มาเครื่องแหละ โดยล่าสุดนะครับ Apple ได้รับทราบถึงปัญหาดังกล่าวพร้อมเผยเตรียมออกอัปเดตแก้ไขในเร็วๆนี้นะครับโดยเบื้องต้นคาดว่าเป็นบั๊กจากซอฟต์แวร์ซึ่งระบบกันสั่นของตัวกล้อง iPhone สิบสี่ Pro กับ สิบสี่ Pro Max นั้นยังไม่รองรับแอปถ่ายรูปตัวอื่นๆนอกจากแอปของ iPhone เท่านั้นนะครับ ปิดท้ายกับข่าวนี้ครับโฆษณามาแล้วเริ่มใช้จริงบน Microsoft Store หวังช่วยนักพัฒนาโปรโมทแอปนะครับ หลังปล่อยให้ Play Store กับ App Store ยิงโฆษณาเป็นว่าเล่นล่าสุดนะครับ Microsoft Store เอาบ้างโดยเปิดให้นักพัฒนาจ่ายเงินเพื่อแลกกับการแสดงผลแอปของตนเองในตำแหน่งที่เด่นชัดขึ้นบน Microsoft Store ไม่รู้ว่าช่วยนักพัฒนาแอปหรือจะเพิ่มภาระหรือจะเก็บตังค์กันแน่แต่โฆษณาแอปที่ถูกยิงบน Microsoft Store จะช่วยให้แอปที่พัฒนาขึ้นมาปรากฏในหน้าผลการค้นหาหรือหน้าแสดงแอปตามหมวดหมู่ที่กำหนดโดยจะขึ้นข้อความว่า ad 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 ให้รู้ว่าเป็นโฆษณาช่วยให้แอปถูกมองเห็นและเข้าถึงได้มากขึ้น หลังจากที่ Microsoft ได้ออกแบบ Store ใหม่บน Windows นะครับทำให้มีผู้ใช้ไม่ซ้ำกันกว่า เก้าร้อย ล้านคนทั่วโลก ส่งผลให้แอปแต่ละและก็เกมใหม่ๆของนักพัฒนาถูกมองเห็นและดาวน์โหลดให้ใช้งานเพิ่มขึ้น จากอุปกรณ์ที่ใช้งาน Windows สิบ หรือ Windows สิบเอ็ด รวมทั้ง Microsoft ยังให้คำมั่นนะครับว่าจะปล่อยอัปเดตที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ สำหรับ Microsoft Store ที่มี Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันล่าสุด นะฮะก็ต้องบอกว่าเน้นการเพิ่มประสบการณ์การค้นหาแบบใหม่ที่รวมการแสดงตัวอย่างภาพหน้าจอ Microsoft Store Windows Search เอาไว้ด้วยกันซึ่งจะทำให้ผู้ใช้สามารถกู้คืนแอปได้อย่างง่ายดายเมื่อเปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์ตัวใหม่ๆนั่นเองนะครับ เอาละครับวันนี้เราก็อัปเดตข่าวสารกันไปพอสมควรและเชื่อว่าเชื่อว่าพี่หมิงเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะอิ่มเอมกับเนื้อหาสาระที่นำมาฝากกันนะครับอย่าลืมนะครับว่า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนช่วงปลายปีนี้เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Commart นะฮะครั้งนี้เราใช้คำว่า Commart Game On ส่วนจะมีอะไรที่เป็น Game On เกี่ยวอะไรกับเกมหรือมันคืออะไรที่ทำไมถึงต้องใช้คำว่า Game On เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาเผยกันในสัปดาห์ถัดสัปดาห์ถัดๆไปนะครับ เอาละครับเวลาของวันนี้หมดลงแล้วไว้เจอกับพี่มิ้งใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ต้องขออภัยจริงๆลิ้นพัวพันจริงๆลิ้นรัวไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันจะมากันแบบสดใสซาบซ่าเช่นเคยครับวันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม